สงครามรั้วลวดหนาม ทหารกัมพูชาตัดรื้อรั้วไทยมทภ.2 ยืนยันไม่นิ่งนอนใจแต่ทำไมยังไม่วางรั้วใหม่ ทหารกัมพูชากล้าตัดรื้อรั้วลวดหนามของไทยนี่คงเป็นเรื่องราวที่ทำให้หลายคนกังวลและติดตามอย่างใกล้ชิดแต่คุณรู้หรือไม่ว่ามทภ.2 ยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดแต่ทำไมยังไม่วางรั้วลวดหนามใหม่ พลโทวีรยุทธ์ รักศิลป์แม่ทัพภาคที่2อธิบายว่าการวางรั้วใหม่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยเพราะต้องส่งชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าไปเคลียร์พื้นที่ก่อนซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังมากๆเพราะหากไม่ระมัดระวังอาจจะเกิดอันตรายต่อกำลังพลได้ แล้วทำไมถึงต้องระมัดระวังมากขนาดนี้ เพราะมีความกังวลว่าทหารกัมพูชาอาจจะฝังทุ่นระเบิดล่อทหารไทยเพื่อให้เราเร่งรีบเข้าไปดำเนินการนอกจากนี้ยังมีความกังวลว่าทหารกัมพูชาอาจจะถ่ายคลิปและลงในโซเชียลมีเดียเพื่อให้ทหารไทยต้องรีบเข้าไปดำเนินการแต่นี่คงเป็นเรื่องที่มทภ.2 ไม่อยากให้เกิดขึ้นเพราะความปลอดภัยของกำลังพลคือสิ่งสำคัญที่สุด แล้วจะทำอย่างไรต่อไปหากชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดตรวจสอบพื้นที่แล้วปลอดภัยก็จะให้ทหารไปวางแนวรั้วลวดหนามใหม่แต่หากพบทหารกัมพูชาเข้ามารื้อรั้วอีกก็จะดำเนินการตามมาตรการที่มอบไว้ทันทีแต่คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้คุณคิดว่ามทภ.2 ทำอย่างนี้ถูกหรือไม่มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์กันเถอะ